ครับสมาชิกครับสวัสดีที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้อยู่กับหลวงตาผาเนาะครับ แนะนำวิธีการขยายพัน่ธุ์พลูคาว
นี บอก เพิ่นมานี่
ฮะ
พ่อเขาก้นเอาออกแล้วเอาออกขยายพันธุ์แล้วหมูนี่มันล้มลงเอาขี้ดินมาถม
ใช่ล่ะ โอ้อันคลิปนี้เขาสิพาแบ่งขยายพันธุ์พลูคาวเนาะหลวงตา หลวงตาไปได้พันธุ์พลูคาวมาแต่ใดครับนี่
เอาจังหวัดเลย
อันซื้อมาหรือขอมา
ขอมา <laughs>
ครับผมโอ้หลวงตามันคือส่งแพรขยายได้ไว้เดี๋ยวจักปีแล้วนี่
2 ปี
สรรพคุณต้านมะเร็งเนาะพลูคาวแม่นบ่จะเก่า เฮ็ดหยังกินได้เนี่ยพลูคาวหลวงตา
อ้อมใส่กบ
โอ
อ้อมใส่เขี้ยดอ้อมใส่ปลาไหลอ้อมกิ้นกะลาบเนี่ย
โอ ห่วยมันมาเว้าหม่องเสียบถึงว่าลาบเนี่ยบัดนี้เนี่ย
กินกะลาบเนี่ยก้อยเนี่ย
โอ้ครับ ก้อยเนี่ยติ
ก้อยปลา
ครับมื้อนี้หลวงตาสีเฮ็ดหยังสีแบ่งพลูคาวไปปลูกสิไปขยายพันธุ์
สีแบงทุกเข้าไปปลูกจะกอ
สาธุให้พ่อใหญ่แก้วน้ำจัก10ก่อได้เด้อสาธุ
เอา <laughs> โอ้ย
ถือใจกันคือของฟรีถือแย่ง
เอา ให้หดเด้อ
สาธุพลูคาวเนาะต้องใส่ปลาไหลมันบ่
ขวใส่ปลาไหลขวใส่เนื้อ
โอ้เดี๋ยวนี้พลูคาวแล้ว สรรพคุณหลากหลายแล้วครับ
นี่บัดนี้เจ้า
เก้าชนิดเอาให้จังไหนเอา
บัดตอนเจ้าลงปลูกเจ้าหานอนลงสิ
เป็นเฮาคือต้องนอนมันลงคือนอนมันลงหลวงตา
เจ้านอนลงสิ คือว่านอนลงอันหมูนี่นี่หากอันนี้มันสิแทงออกแล้วหมูนี่มันจะไป
โอ้
หมูนี่นี่ไป
เป็นไหลเป็นไหล
อันตัวนี้มันสิยกข้อขึ้นมาใหม่ถ้ามันสูงมันสิล้มลงไปอีกข้านไปอีก ตัวนี้เอาใส่ปั๊บตั้งที่
ครับ หลวงตาได้มานำเพิ่นได้มาหลายปานใดแต่ขวาเพิ่นมา
สองกอ
แล้วนี่แพร่ออกตะพื้ตะพื้ว่าติ
<laughs> แปลออก
ถือใจหลายเนาะปลูกพลูคาวสาธิตการปลูกพลูคาวขยายพันธุ์ โดยหลวงพ่อผาเนาะครับพระดังแห่งวัดป่า เป็นนิมิตมงคลของเฮาดังอีหลี
<laughs>
ชำนาญในเรื่องการเกษตรเนาะหลวงตาตะกี้ก็ว่าผู้หนึ่งแหละติ งั้นบ่
บ่
ครับแล้วนี่หลุมที่สองเนาะหลวงตา
อันนี้มันแตกเลยสร้างหัวมันแตกแล้วเอาลงสิละเอาหากมันออกเอาหากมันออก แล้วก็เอาหมูนี่ลงไว้ เอาหากมันนี่ลงใส่ หากมันสุมลงไปแล้วก็เอาตัวนี้เข้ากลางๆมานี่ ทำนี่เดี๋ยวมันก็ถมหดน้ำเอาใส่ฝุ่น เดี๋ยวมันถม
เดี๋ยวมันถมเองเนาะเดี๋ยวมันถมมันเอง
เดี๋ยวมันถมเอง เดี๋ยวหดน้ำมันจะถมเข้ามาเอง
ครับตอนนี้เขาอยู่กับหลวงตาผา นะครับสาธิตการปลูกพลูคาว
เอามีแนวใส่ไปบ่เอาเอา
เอากับกล้วย
โอ้ยพวกเจ้าได้บักหลาย
อันนี้คือของฝากนะครับได้เลยพลูคาวสาธุสาธุ เอาไปเฮ็ดแนวให้วัดกับคู่ พี่น้องครับ ถือใจแห้งใช่ไหม
เอาไปอ้อมใส่ปลาไหลอ้อมใส่เนื้ออ้อมใส่
อ๋อ กะคู่นี่ยืมด้วยสันสาธุ
แล้วกินกับลาบเนี่ยก็ได้
เมืองความงามเนาะครับพลูคาว
ชุบหน่อไม้เด้อ
ลักษณะก็คือ กับผู้เนาะครับก็ย้อนเอิ้นพลูคาวแต่กินแห้งอยู่เด้ ตามเบิ่งอยู่นี่เนาะครับ กินแห้งครับ ครับสวัสดีนะครับ
ออมเสเนีย
สมาชิก
กินกับซุปหน่อไม้
ทุกคนนะครับ อันหลวงพ่อผาเพิ่นรีวิวการขยายพันธุ์พลูคาวของเพิ่นงามเด้แท่งนอออกมาขึ้นไหลเป็นไหลออกมาเนาะครับนี่ เป็นไหลแท่งออกมาคือกันครับ คือกันกับผู้เลยนะหลวงตามันไหลไปเรื่อยด้วยนี่เนาะ
มันไหลไปเรื่อยแล้ว
ไหล นี่นะ ก็สะอ่อนครับ อ่อนซ่อน กินแห้งพอสมควรครับกินมึงแล้ว กินแปลกๆอยู่บอกบ่ถือว่าคือกินอีหยังเนาะครับอันนี้ก็คือสมุนไพรพลูคาวนะครับสรรพคุณยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ นะครับ ตามที่เป็นงาน วิจัยเพิ่นเนาะครับ
บอกว่าการกินของเพิ่นเนี่ยบ่ยาก
เฮ็ดจังไดเอาใส่ปาก
ซุปหน่อไม้ก็แซ่บ กินกับซุปหน่อไม้
ซุปน้ำใหม่ ว่ามันเอาเข้าปากแล้วก็กินเลยยำกบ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  <laughs> ครับ เอาครับขอบคุณเลยครับที่สละเวลาเนาะครับรับชมสำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ